คะ
อาการ
ทีแรกมันปวดต้นคอนะคะ แล้วปวดไหล่ปวดขา แล้วพอปู่เป่าเนี่ยเขายังชั่วขึ้น ตาก็สว่างขึ้น เชื่อ เชื่อค่ะว่าปู่ คาถาท่านแน่นอนเลย หนูตะกี้เนี่ยตอนที่จะเป่าให้น่ะหนูปวดต้นคอมากเลยนั่งปวดต้นคออยู่ แล้วก็ปวดขาปวดเข่า และตอนนี้เดินดีแล้วค่ะ ไม่เป็นอะไรแล้ว เขายังช่วยเยอะเลย ปู่อนุเคราะห์ปู่เมตตาให้หาย บารมี บารมีปู่เนาะปู่เนาะ
อืม โอ้
ถ้าถ้าอันนี้ก็ตามไปได้อยู่พวกเด็กอยู่ ไกล นะ อันนี้ แต่ว่าก็ก็เป่าครบสูตรนะไม่ไม่ใช่
ค่ะ
เป็นมานานหรือยังอาการที่ว่า
นานค่ะ เป็นนานแล้ว
อันนี้ควรไปซ้ำ โอกาส มีน้อยเหลือเกิน
อ่า
จะได้มาทางนี้นี่
ปู่
ไว้เดินทาง
โอ้ยครับ ไม่ต้องนานเลย
ได้ต้องเอาต้องรับ
ได้ ต้องได้
อ่านุ่งสวมมาแล้วรับ เจริญพร
นี่
อาจารย์ดีขึ้นไหมตอนนี้
พระพระอาจารย์มอบพระร่วงโรจน
เพราะคุณปู่นี่
อ๋ออ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฤทธิ์ให้ให้คุณพ่อ
อายุขนาดนี้แล้วยัง แสวงหาธรรมแสวงหามีเมตตา
ผม
ต่อเพื่อนสรรพสัตว์เวนยสัตว์
ผมสุด